อันนี้เราเป็นแม่ค้าส้ม เดี๋ยวเราจะไปตรงไหนดีทุกคน ขำอ่ะ สบายมากเลยทุกคน โอ้ย ว่าไงล่ะ อ้าย อยู่ตรงไหนในรถ โอ้ย รถเราจอดตรงไหนนะ เราจำไม่ได้หรอกเนี่ย อยู่ร้านแหม่มอะครับ ร้านแหม่มอะ ตรงนี้เปล่า ร้านแหม่มแถวนี้ ใช่ไหม ร้านแหม่มถูกต้อง นี่รถพี่ โอเค อ๋อ มีบริการมา <laughs> สบายมากเลย โอเค <laughs> ขอบคุณครับ อันนี้วางไว้ตรงนี้ก็ได้ค่ะ เพราะว่ามันแน่นมากๆเลย นี่เขานั่งมาแบบสบายชิลเลยอ่ะ ขอบคุณนะคะ อันนี้จะเอาไปปั่นนะจ๊ะ อันนี้เอาไปปั่น จ่ายตังค์แล้ว แต่ว่าเดี๋ยวไปซื้อลูกใหญ่ตรงนู้นด้วย วางไว้ก่อน ขอบคุณมากค่ะ ข้างหลังรถก็แน่นไปหมดแล้ว ยาเก็บให้ด้วยนะ เดี๋ยวไปซื้อลูกใหญ่ตรงนั้นก่อน อันนี้เอาซื้อไปคั้น แล้วก็เดี๋ยว อ๋อ ตายละ ลืมถาม เดี๋ยวพี่ซื้อลูกใหญ่ตรงนี้ ลูกเล็ก ลูกเล็กนี่โลเท่าไหร่นะ ลืมถาม ไปซื้อที่อื่นมาแล้วอะ
มี 25 24
อ๋อ อันนี้เยอะไป โอเค เดี๋ยว 55 เดี๋ยวไปดู 55 ก่อน 55 โอ้โห ใหญ่บิ๊กเบิ้มเลยอะ <laughs> เดี๋ยวเลือกดูก่อนนะคะ เอ๊ะ เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะ บ๊ายบาย